เงินได้เงินมา 7-8 แสนล้านนะ วันนี้ลดลงแล้วเพราะมันแพงเกินไปเขาก็เริ่มไปที่อื่นประเทศอื่นเขาก็รอตั้งโรงพยาบาลอยู่วันหน้าเขาก็จ้างไอ้หมอทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่โน่นประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแล้วเราก็หายไป อาชีพรายได้เงินเข้าประเทศหายตรงนี้ไปนั่นแหละคือที่ผมเป็นกังวลผมถึงบอกให้ไปตรวจสอบดูซิ ไม่ใช่ผมจะบังคับเขาทุกเรื่องนะทำอะไรก็โดนหมดอะนะแต่ผมก็ยอมไงต้องยอมนี่ต้องอดทน ในส่วนของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนี่ ไม่ว่าจะอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะอะไรต่างๆสังคมผู้สูงอายุวันน่าจะมากขึ้น วันนี้คนอายุยืนมากขึ้นนะ สมัยก่อนจำได้ไหม50 60จะแก่มากเลยนะ วันนี้ ของผมดูยังไม่แก่แต่แก่ข้างในแก่บ้าง มันไม่รู้จะทำอะไรแก่มันเครียดอะนะเครียดทั้งวันปวดหัวแต่เช้าทุกวัน นะเพราะฉะนั้นวันนี้คนแก่จะมากขึ้น อันนี้คนแก่จะทำยังไงเขาต้องดูแลเขาต้องหางบประมาณมาดูแลเขาทุกคนต้องการงบประมาณหมดการศึกษาก็เอาสาธารณสุขก็เอาใครละบริการฟรีรถเมล์รถไฟอะไรอย่างเยอะแยะหมดรายได้มีเท่าไหร่ รายได้มีเท่านี้ ตราบใดที่เรายังไม่ได้ขึ้นภาษียังไม่อะไรต่างซึ่งขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นก็มีปัญหาอีกเพราะว่ารายได้มันยังไม่ได้อยู่เราต้องเตรียมการเพื่อสู่การเอาคนทั้งประเทศเข้าสู่ระบบภาษีให้ได้ขั้นตอนแรกจดทะเบียนไว้ก่อน ถ้ารายได้ไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ต้องเสียอยู่แล้วเพียงแต่รู้ว่าเนี่ยมีอาชีพนี้ที่นั่นนะประมาณนี้ครับผมกำลังให้ทำอยู่แล้วเสร็จแล้วไอ้ตัวนี้เป็นฐานที่ตัวชี้วัดที่จะไปช่วยกันยังไงใช้เงินตรงไหนยังไงการศึกษาคนเหล่านี้จะทำยังไงมันไม่งั้น ต้องใส่ทั้งหมดอะนะการสาธารณสุขเท่าไหร่48 ล้าน วันนี้48 ล้านคนนะที่ต้องจ่ายเงินเข้าไปสมทบอะนะรัฐบาลต้องใช้เงินตรงนี้นอกนั้นก็เป็นส่วนข้าราชการส่วนอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนเราก็ไปเพิ่มประกันสังคมตามมาตรา 40 อะไรที่แล้วก็แก้ไขใหม่ทำนองเนี้ย แล้วก็การรักษาพยาบาลวันนี้เราได้ชื่อเสียงว่าเป็นคนรักษาพยาบาลไม่เสียค่าพยาบาลเลย แต่มาตรฐานยังไงไม่รู้นะไม่พูด ไม่เสียเลยผมถามว่าไม่เสียเลยนะใครเสียรัฐบาลเสียแล้วใครเสียอีกโรงพยาบาลเสียโรงพยาบาลจะเจ๊งหลายโรงพยาบาลแล้วเพราะเงินก็ไม่มีจะให้เขา นะเดี๋ยวในการแถลงงบประมาณผมก็มีเรื่องนี้พูดอยู่นะครับคือถ้าทุกคนต้องการหมดแต่ทุกคนไม่พยายามที่จะ พัฒนาตัวเองให้มีอาชีพให้มีรายได้มันก็อยู่อย่างนี้ครับถ้าทุกคนไม่เข้าในฐานภาษีเนี่ยทำอะไรไม่ได้หมดอะนะมันก็อาจจะมีวิธีการใหม่ในการที่ถ้ามันเข้ามาได้คนยังไม่ถึงคนถึงแล้วก็ไม่ต้องช่วยเหลือกันไปว่ากันตรงโน้นจะไปลดจะไปเพิ่มแต่คนที่ยังไม่ถึงอาจจะต้องหาเงินเพิ่มใส่เขาให้ไปตั้งตัวได้แล้วให้กลับมาสู่ระบบภาษีนั่นมันต้องเป็นอย่างนั้นถ้าไม่เตรียมวันนี้ไม่ได้เรื่อง ระบบฐานข้อมูลทุกกระทรวงทุกอะไรดังใช้ไม่ได้ นะที่ผ่านมาไม่ได้มาใช้ในการ วางแผนในการบริการในการบริการเท่าที่ควรนะบอกไว้ก่อน ดีอยู่ในกระทรวงอ่ะนะดีอยู่แล้วนะการพัฒนาเรียนรู้ห้องสมุดนะอันอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ อ่านหนังสือ วันหนึ่งอ่านหนังสือเท่าไหร่วันหนึ่งผมอ่านหนังสือประมาณสัก น่าจะเยอะนะตาเจ็บไปหมดนะทั้งวันทั้งเซ็นหนังสือทั้งอ่านเองทั้งดูทีวีทั้ง ดูสื่ออ่านสื่ออ่านทั้งวันอะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาในหัวเองอะต้องอ่านเข้าห้องน้ำอย่าไปเปล่าๆเข้าน้ำเสียเวลานั่งนานแค่หลับบ้างอะไรบ้างตอนเช้าเอาหนังสือไปอ่าน มันอย่างน้อยก็อ่านได้คอลัมน์หนึ่งอะนะ เอาเข้าไปมันจะได้สร้างกระบวนการรู้ในหัวของเรา แล้วมันจะได้รู้ว่าประเทศชาติต้องไปยังไงนะ ความเรียนการไปเรียนรู้อันนี้สำคัญที่สุดคือผมบอกแล้วอย่าดูอะไรที่เกิดความบันเทิงอย่างเดียว นะอย่างวันนี้ผมกำลังสู้กับละครผมสู้เขาไม่ได้ ใช่ไหมผมสู้เขาไม่ได้เพราะคนอยากดูละครมากกว่า แต่ถ้าเราไม่ดูทั้งสองอย่างไม่ฟังผมก็ไม่รู้ว่าประเทศจะไปยังไง ใช่ไหมสองก็คือจะไปคอยตามละคร ละครจะไปอินมากนะโอเคดูได้รักโศกสลดแล้วดูไปผมก็ชอบดูสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูนะ แล้วก็เพราะนั้นก็ทั้งสองอย่างนะครับแล้วเอาประเทศชาติมาก่อน นะพ่อแม่มาก่อนครูอาจารย์มาก่อนเท่านี้สังคมมันดีอยู่แล้วคุณธรรมจริยธรรมธรรมาภิบาลนะไปหากันให้เจอแล้วกัน บังคับกันไม่ได้ของพวกนี้ค่าโยมบังคับได้เหรอแล้วผมเพียงแต่ชี้12อย่างเข้าไปเขาดู10อย่างของเก่าก็มีอยู่แล้วผมเป็น12อย่างไม่ได้เลิก10อย่างเก่าของจอมพลปอะไรสักอย่างอะนะผมเลิกไม่ได้หรอกของดีๆอีก12ก็ทำไปดิแล้ว10กับ12เสียตังค์ไหม ถ้าปฏิบัติแล้วท่านเสียตังค์ไหมลูกหลานเนี่ยไม่ได้เสียตังค์เลยนะถ้าหลึงก็ไม่ได้เสียนะ แค่ถูกครูบังคับท่องหน่อยใช่ไหมแต่ท่องต้องรู้ความหมายก็คืออะไรวัตถุประสงค์คืออะไรสิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือว่า วันนี้คนไทยเก่งเรื่องอะไรเก่งในการตั้งโจทย์ตั้งคำถามตั้งประเด็นตั้งข้อเรียกร้องเก่งมากที่สุดผมคิดว่าในโลกนะ ในโลกนะรู้ทุกอย่าง แต่วิธีแก้ปัญหาก็รู้ แต่ไม่รู้จะทำไง ทุกอย่างผมสังเกตจากทุกหน่วยงานที่ทำมา จะเขียนในกรอบ นโยบายกรอบปฏิบัติทั้งหมด แต่ผมไม่เห็นนะครับว่า how to do แล้วผลสำเร็จที่กำหนดไว้ล่วงหน้าตามขั้นตอนมันคืออะไร ระยะที่1 2 3มันเป็นยังไงระยะที่1อะไรเร่งด่วนทำไปใส่เข้าไปแล้วเราคาดหวังว่าไอ้หนึ่งเราจะได้อะไร ถ้าเราเอาหัวตรงนี้กับระยะเวลาตอนเริ่มต้นกับตรงท้ายของแต่ละขั้นตอนบล็อกตรงนี้ไว้เราต้องการอะไรตรงขั้นที่1เราสตาร์ทจากปัญหาตรงนี้ใช่ไหมในแต่ละช่วงระยะเวลาตรงนี้ท่านก็ ประเมินก็เดินหน้าแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆแล้วดูที่ว่าไอ้ที่ตั้งไว้ 30% ใน1ใน 100% 3ระยะเนี่ยมันได้เท่าไหร่ถ้าอันไหนทำดีทำต่อไหนไม่มีเปลี่ยนใหม่ มันต้องทำอย่างนี้นะมันถึงจะทันเวลานะเวลามันจำกัดนะครับ ทุกงานนะผมสั่งทุกกระทรวงมาแล้วให้ทำแบบนี้ไม่งั้นมันแถลงอะไรใครไม่ได้ เดี๋ยววันหน้าก็ถูกถอนไล่ถอนงอกด้วยว่าเอ๊ะมันทำอะไรกันวะ ไม่เห็นอะไรสักเลยไม่เห็นเลยเพราะว่ามันเป็นแค่หนังตัวอย่าง ใช่ไหมเล่า ทำมาเนี่ย1 ปีเนี่ยหนังตัวอย่าง เพราะว่าก่อนจะเล่นหนังก่อนจะทำหนังตัวอย่างได้จะไปหาดาราเยอะแยะ นะไอ้ฆ่าผู้ร้ายไปอีกเยอะเหมือนกัน นะมันมีทั้งดาวดีดาวร้ายไงคนที่ดาวร้ายมันเยอะเกินไป นะก็ต้องไปคัดไปอีกเสียเวลาคัดดาราขึ้นมาอีกนะเข้าใจนะที่พูดเนี่ย เพราะฉะนั้นใครจะมาดูใครจะมาทำหนังจริงก็ไปรออะไรแล้วแต่ท่านอยากได้อะไรก็ว่ามา อะไรใช่ไหมพี่ดวงใช่ไหม เพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนั้นก็คืออย่างนั้นผมไปฝืนไม่ได้ เพราะอย่าลืมว่าเราก็ต้องถูกต่างชาติดูแต่ถ้ามันเป็นความถ้าคนไทยทั้งประเทศนะมีความต้องการเพื่อจะปฏิรูปมันอยู่ที่ท่านแล้ว มันจะตอบคำถามเขาได้ทั้งหมด นะถ้าเอากฎหมายมาว่าเอารัฐธรรมนูญมาว่าอะไรว่า มันไปไม่ได้หรอกนะเขียนยังไงก็ได้เขียนมาเขาก็ไม่รับต่างชาติยังไงเขาไม่รับเพราะมันผิดสังคมโลกจะบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าประชาชนบอกเราต้องการปฏิรูปนั่นไปหาวิธีการมาจะทำยังไง เข้าใจไหม นะไม่ได้อยากอยู่ไม่ได้อยากไปอะไรทั้งสิ้นเลย อยากไปไม่ได้อยากอยู่เดี๋ยวพูดผิดอีกไอ้ด้านไอ้เล็กจดผิดอีกไอ้นั่น นะผมบอกแล้วว่าไม่ได้อยากอยู่ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้แล้ว ผมถึงบอกว่า มันไม่ใช่ความภูมิใจแต่ เป็นความที่ได้ทำงานให้กับประเทศชาติที่เป็นแผ่นดินที่เหยียบมาทุกวันเนี่ยนะ นะครับขอบคุณกระทรวงศึกษานะวันนี้พูดมาเยอะแล้ว นะการจะวันนี้กำลังปรับปรุงคุณภาพครูผมเข้าใจครูเยอะแล้วครูก็ดีทุกหมดอะแม่ผมเป็นครูไม่ได้รังแกครู ทำไมครูเราจะเข้มแข็งเข้มแข็งก็คือ ถ้าสามารถอยู่ในพื้นที่ได้มันก็เป็นลูกหลานของท่านเองใช่ไหมวันหน้าเรากำลังทำ เขตเศรษฐกิจพิเศษเขตพิเศษนี่คือเป็นคลัสเตอร์ไม่ใช่เป็นเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเดียวมันมีตั้ง 5-6 เขตปีหน้าก็มีอีก4 เขตเป็น10 เขตรอบประเทศตรงนี้วันหน้ามันก็จะรวมไปนั้นเศรษฐกิจบ้านเรามันต้องเริ่มจากชุมชนจากบ้านชุมชนไปภูมิภาคไปจังหวัดโน่นจังหวัดไปเขตเศรษฐกิจพิเศษเขตพิเศษไปค้าขายชายแดนวันนี้ค้าขายชายแดนเพิ่มขึ้นเป็นแสนล้าน นะหลายเปอร์เซ็นต์มากนี่แหละที่ทำให้รายได้มันเริ่มเข้ามาแล้ววันนี้เรา งบประมาณเกินดุลอยู่ คือส่งของออกได้มากกว่าการซื้อของเข้า ถึงแม้ว่ารายได้มันจะตกก็ตามแต่ถ้างบประมาณเข้าออกเกินดุลการเก็บภาษีเท่า ที่เช็คตอนนี้ว่าก็น่าจะไม่ต่ำกว่า เกณฑ์ที่วางไว้เริ่มเก็บเข้ามาได้ไม่ได้การเก็บภาษีไม่ใช่อยู่ดีไปเก็บแล้วได้เก็บภาษีมันขึ้นลงตามเศรษฐกิจที่เขามีรายได้ไงรายได้ไม่ถึงก็ไม่ต้องเสียรายการที่ภาษีที่เราเคยได้เยอะอะไรรู้ไหมอะไร ภาษีอะไร ภาษีจากน้ำมัน ใช่ไหมภาษีสัมปทานมิตรภาษีแวตเวิร์ดที่มันตามหากันออกมาน่ะมันตกหมดนั่นแหละคือรายได้หลักที่มันหายไป แต่ผมถามว่าจะให้มันแพงอย่างเดิมได้ไหมก็ไม่ได้อีกใช่ไหม แล้วถ้าเราบอกว่าให้ใช้ไปฟรีๆยังไงก็ได้อะไรก็ได้มันเสียไปทั้งหมดเลยบิดเบือนทั้งหมดอ่ะนะก็อดทนกันหน่อยแล้วกันนะครับ วันหน้าก็พยายามจะปรับนี่เดี๋ยวเตรียมวันหน้าสู่อนาคตรถไฟฟ้ากำลังให้เริ่มผลิตสิ้นปีนี้รถบัสไฟฟ้าวิ่งให้ดูนี่ถ้าไม่ดูก็ยุบไปสวชอะไรเหล่านี้วิจัยต้องสั่งอย่างนี้ ไม่สั่งไม่มีคำตอบเสร็จเมื่อไหร่ครับ3 ปีข้างหน้าจะบอก3 ปีผมไม่อยู่แล้ว ผมต้องการระยะที่หนึ่งต้องการอะไรต้องการที่หนึ่งการศึกษาไปทางไหนการพัฒนาไปไหนวิจัยพิจารณายังไงและวางพื้นฐานต่อไปยังไงนะผมจะได้ไปแบบสบายใจ นะผมไม่ได้เป็นห่วงอะไรอีกนะแล้ววันหน้าประชาชนทั้งประเทศก็มาเล่นงานผมว่าผมทิ้งปัญหานี้ไว้ให้ ไอ้คนใหม่แก้คนใหม่มันจะรับไหมล่ะ นะที่ผมพูดทั้งหมดมีอะไรผิดกฎหมายไหมเนี่ยไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเราต้องการพลเมืองที่มีคุณภาพนะครับนะขอบคุณมากๆเลยพัฒนาครูผมไม่ลืมละนะกำลังเมื่อเช้าคุยกับทางด้านงบประมาณแล้วจะดูแลครูยังไงนะฐานะการเป็นอยู่การครองชีพนะรู้มันเหมือนทหารนั่นแหละครับมีไม่รู้กี่สหกรณ์ก็วนกันอยู่นั่นแหละ นะ1 2 3 4ล้มสักอันก็ตายพอดีนะ นั่นแหละครูนักเรียนก็ต้องเห็นใจครูครูเห็นใจนักเรียนนักเรียนมีผู้ปกครองทำไงนักเรียนจะมีความสุขครูจะมีความสุขแล้วก็ผู้ปกครองมีความสุข นั่นแหละประเทศชาติมีความสุขนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า ผมได้กำหนดวิสัยทัศน์ประเทศไทยไว้แล้วว่า2015 200ก็นั่นคือมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนมั่นคงคืออะไรมั่นคงด้านการศึกษาในส่วนของท่านนะกระทรวงอื่นก็มั่นคงในเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องฐานตำรวจอย่างเดียวเรื่องรบรามาช้างไม่ใช่เรื่องความมั่งคั่งของทุกภาคส่วนตั้งแต่ใหญ่กลางเล็กนะยั่งยืนตามแนวพระเจ้าอยู่หัวก็คือว่าต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีไม่อะไรหมดเวลา สหมีอะไรเหรอใครวางระเบิดเหรอ ทำเสียง นะเอาเงี้ย ผมขอเปิดงานมิติใหม่การศึกษาเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้ครับ ขอบคุณนะ คุณ
ขอกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการนะครับด้านบนเวทีขอกราบเรียนเชิญครับ พร้อมกันนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับตลอดจนผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีด้านบนเวทีขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ
ขอกราบขอบพระคุณคณะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอย่างสูงค่ะ ข้อคิดและแนวทางในการดำเนินงานจากท่านเป็นประโยชน์กับชาวกระทรวงศึกษาธิการ และแน่นอนค่ะว่าจะส่งผลต่อเนื่องไปยังเยาวชนคนไทยในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะมิติใหม่การศึกษาเดินหน้าประเทศไทยค่ะซึ่งเปิดโดยนะคะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแล้วก็ร่วมชมนิทรรศการต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ภายใต้การทำงานของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ซึ่งท่านก็ให้นโยบายบอกแล้วนะคะว่าการที่จะส่งเสริมให้เด็กนะคะมีพัฒนาการมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องมีการส่งเสริมในเรื่องของการสร้างวิสัยทัศน์ แล้วก็สามารถทำให้เด็กได้คิดต่อแล้วก็ต่อยอดทางด้านการศึกษาด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางการปฏิบัตินะคะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะมีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนนะคะ ให้เด็กได้มีวิสัยทัศน์แล้วก็มีแนวคิดที่ดีต่อไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ และวิสัยทัศน์ของเด็กที่ว่านั้นจะเกิดขึ้น ต้องมีรากฐานที่สมบูรณ์นะคะ โดยเริ่มตั้งแต่การเรียนในชั้นประถมเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีรากฐานความเข้าใจภาษา คือมีภาษาไทยที่แข็งแรง ด้วยการออกแบบการเรียนการสอนที่นำฟังก์ชันของสมองมาออกแบบนะคะ คือ brain based learning เด็กเข้าใจพื้นฐานที่ดี จึงต่อยอดไปยังเรื่องที่ซับซ้อนได้ และเป็นการสอนทั้งเรื่องข้างนอกและเรื่องข้างใน คือวิชาความรู้ที่เป็นวิชาต่างๆ
ค่ะ
รวมทั้งการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในจิตใจของเด็กตามค่านิยม 12 ประการ ทำให้อนาคตของชาติไทยของเราเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีความแข็งแรงทั้งภายนอกและภายในจริงๆค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะนอกจาก
วันนี้หมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณช่อผกาวิริยานนท์นะคะ ให้เกียรติมาร่วมบรรยายในวันนี้ ดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์คุณนิสาการกีตะเมคิน และทีมงานถ่ายทอดสดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ